สับปะรดก็มาแล้วนะคะ สั่งมื้อวันใดอะ วันเสาร์นะ สั่งเมื่อวันเสาร์นะคะ ได้วันจันทร์นะคะ เร็วมากนะคะ 3,800พี่น้อง ปิกอัพเต็มเต็ม พี่ปีก็รอกินอยู่จ้า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนจ้า สวัสดีค่ะในเร็ว
สวัสดี
เปเป้หันมาหวัดดีแม่แม่แน่พลังใบวะสัน พลังแท้บ่นี่
วันโ
พลังช้างเท้าสารอหยังเกาะเขาว่าอหยังเกาะ แม่นบ่
พลังช้างสาร
พลังช้างสาร <laughs> เอา เฮ็ดหยังพักกันเฮ็ดหยังครับ
ฉาบปูนค่ะ
ฉาบปูน ฉาบปูนตรงไหน
ตรงที่ล้างจานค่ะ
ไม่ได้ฉาบปูนค่ะ เขาเรียกว่าปูกระเบื้องค่ะ พ่อใหญ่เสมหางานให้ลูกให้เมียเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง อยู่ซื่อๆบ่เป็นน่ะ เขาคนหุ่นเขาดีเขาให้มาผสมปูน <laughs> จักสิได้เป็นปูนจักสิได้เป็นหยังล่ะเด้อนี่เบิ่ง ไปตาคือบ่ เออ เฮ็ดคือๆได้แหม เออ จับกังตัวนี้เด็กเสิร์ฟค่ะเด็กเสิร์ฟเออขวดออกไปจังซั่นล่ะบัดนี้ พี่โอ๊ตไปเปิดน้ำมา พี่โอ๊ตไปเปิดน้ำมาใส่
เดี๋ยวขอใส่เกิบก่อน
โอ้ขอใส่เกิบก่อนนะซั่น จับกังหน่อยบ่ได้เรื่องพอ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 
พี่เอออย่าไปใส่ปูนน่ะ
โอ้เปียกปูน เอาใส่ยางออกอื่น
แม่ แมวใส่กูไปไหม โอ้กูว่า ท่านนั่นดอก
บ่หูดอกคุหูแตะถัง
ถังกะละมังหมอ
ร่วมด้วยช่วยกัน เด็กเสิร์ฟเก่า
อย่าได้แห้งเราไปหยัง
มือแห้งแห้งหมดจะซ้ำนี่ล่ะ
พอไปปิด ปุ่นเอาสยางกลับไปปุ่นพร้อมเลย ไป เดิน
ถือพยายามไปนั่ง
ไปหาฉีดน้ำมาน้อง
เราจะไปปูกระเบื้องกันนะคะ
กลับบ้านกลับบ้านเลย
โอ้ไม่ได้ไปน้ำมาทำไม กลับบ้านกลับบ้าน ไปบอกว่าผู้ใดเสียน้ำหดไผกันแท้ ไปเจ้าน้ำหดไถกันแท้เอา ระวังพี่เป้กับปีนี่
อ้าว
ว่าแม่นปีติเจ้าน้ำหดพี่ขึ้นนะ หดเลยปี หดพี่เป้เลย
อ้าปาก
ออกมา
เอาหัวฉีดขึ้นหลังแหม
<laughs> ตาคือบ่เนาะเด็กหน่อยอาบน้ำสั่ง ปีอาบให้พี่เป้ขึ้นเลย ไง เอา คิดใส่โตแม่ถึกโตบ่เออ บอกนอนลงเบิงเอาบอกน้องนอนลงเบิงเออ
เห็นหน้ามองตัวโน้นมันเปียก
ฉีดมองดินให้มันเปียก มองก้อนหินนะแม่ก็เออ
เอา บอกน้องนอนบัดนี้ เออ เออคือบอกง่ายแท้ <laughs> บอกน้องนอนนอนน้องก็บอกง่ายง่าย เออ นอนลงเขาว่า โอ้เมะลงว่าสั่น <laughs> เมะลงเมะลงปีเอ้ย <laughs> เฮ้ยข้างหลังโอ้หดน้ำให้พี่แล้วบัดนี้เอา เออ งาคักบ่บัดนี้เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลังบ่เปียกบอกน้องหันหลังมา หันหลังปีหันหลัง เออดึงไปอีกเออถึงอยู่เออ บัดนี้ปีสิเอาขี้ตมท่าก้นแล้วบัดนี้เอา ควานนะคะควานตัวน้อย กับช้างตัวใหญ่ของเธอ <laughs> จุบอย่างเดียวเลยจุบพี่เปขอบคุณพี่เปค่ะอาบน้ำให้หนูจ้า <laughs> ตักเป่าเลยปีเป่าเลย
นอนไม่ดี
ปีเป่าเลย เอาน้ำให้กันกิน กินแบบไหนให้โลกจำพี่ปีว่า เอาใต้ปากให้น้องให้ดีเออ
บ่กินดอก
ว่างวันนี้ให้น้อง เออ <laughs> สิจุบแล้ว
เดี๋ยวน้องกินน้ำอยู่
ขนาดแดดบ่ค่อยออกเลยนี่ฮ้อน บรรยากาศอบอ้าวนะคะ ทั้งกินทั้งเล่นอยู่ บนสูงเป่าพะนะ เอาบอกน้องตักเป่าเบิ่ง เอาตักเป่า เป่า ปีเป่า อาบน้ำให้พี่เป้เลย เอ้ย ตอนนี้ผสมปูนเสร็จเรียบร้อยนะคะ
บ่เคยปูกระเบื้องจักเทื่อเลยสวัสดีครับ
สร้างบริการเจ้าของเอง
งานแรกบ่เคยปูกระเบื้องจักเทื่อ
ไป
เป๊ะเป๊ะเป๊ะไว้ก็อยู่แล้ว
พี่หนูเอ้ย พี่หนู ฟ้องพี่หนูก่อน มองล้างจานสุดแล้วบ่ทันได้พอฮอดเดือนอยู่
เฮ้บ่ได้หลายเนาะกับปูนสามรถเนาะ
มองล้างจานสุดแล้วค่ะ ข้างๆแตกเบิดเลย ต้องได้เอากระเบื้องมาใส่เอา
เฮ้บ่ได้หนา
ปูนสิพอบ่ล่ะ มันต้องวางสีหนาๆเติบเด้ บ่ซั้นกระเบื้องโตบ่เท่ากัน น้ำมันสิบ่ไหลเดะ ถ้าโตบ่วางเท่ากัน
อะไรครับ
น้ำมันสิขัง เอาละคือบ่เอาออกก่อนน่ะ สิปูวางจั่งใดปูกระเบื้องจั่งใด
ไม่ออกแล้ว ปูเรื่องไปก่อน ปูตัวนี้ก่อน
กระเบื้องเศษนะคะ กระเบื้องเศษจากปูในห้องนะคะ เอามา ถ้าแม่นเฮ็ดตั้งแต่มื้อพุ่นมันแล้วไปแล้ว มันบ่ได้เฮ็ดใหม่สองรอบสามรอบดอก
เก็บประตัดประตอที
นี่ล่ะ แม่แม่เอ้ย สิบ่ให้หนูฮ้ายได้จั่งใด เฮ็ดหยังบ่แล้วจักเทื่อ อย่างเดียวๆได้จับสองเทื่อสามเทื่อจั่งแล้ว
น้ำก่อน
เบิ่งติล่ะค่ะนี่มันแตกมันทรุดลงไปเลยนี่
เดี๋ยวมันยุบลงมันเป็นน้ำเป็นรองน้ำ
ช่างน่ะทำได้แต่ไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่า
เนี่ยมันก็บ่ได้จ้างคน
ใครก็ทำได้ แต่ไม่รู้ว่าจะทนนานแค่ไหน เราแตกหมดเลยทั้งขางมันทรุดลงไปเลยค่ะ เพราะว่ามันบ่อยู่ สร้างพ่อกระเทิน สร้างจำเป็น
บ่แม่นงบน้อย
ค่าสร้างตั้ง30,000
งบน้อยตัวเนาะ
บ่คุ้มค่าค่าสร้าง
อันสว่านเจาะก็บ่มี
จักเป็นบ่เป็นเฮ็ดบัดนี้จักสิแล้วบ่แล้วบัดนี้คันแม่นว่าแตกอีกบัดนี้คือทุบถิ่มโลดเด้อ
มาทุบเด้อปะ ตาเต็มมาปูนคือ
เฮ็ดสองเทื่อแล้วบ่แล้วเป็นดอก เฮ็ดให้น้ำมันไหลลงไปพุ่นเด้อบ่ได้ให้น้ำมันไหลลงมาพี้บ่ได้ให้มันขัง
ครั้งนี้บ่ได้ติ ครั้งบ่ได้ติ
บ่ได้เลี้ยงปลา
เอ้าเลี้ยงปลาพร้อม
หม้องล้างจานบ่ได้เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาพร้อมตัวเนาะ
บ่เฮ็ดให้มันแล้วแหน่เที่ยนี่อย่าเฮ็ดฮอดสามรอบปานนั้น
โอ้บ่เคยปูกระเบื้องจักเที่ยเลยก็ตาเลย
เอาเฮาเห็นเขาเอาใส่อันนี้บ่แม่นติใส่ในกระเบื้องบ่แม่นติปูน
บ่อยเขาก็วางกระเบื้องห้องเลยตัวเนาะวางไปเลย
ตาพ่อบ่ปูนครึ่งลูกหมอดปูนบ่ฮอดครึ่งลูกซ้ำบ่พอแท้
บางๆ
โอ้ละปูแผ่นเดียวก่อนคือเฮ็ดไปใหญ่ไปยาวแท้เดี๋ยวมันก็แห้ง
น้ำนี่
จักว่ากระเบื้องเพิ่นสิวางเสมอกันบ่ สูงต่ำติเนาะคันแม่นคนย่างก็ตำสะดุดล้มหัวแตก
ทางเดียวบ่ได้ย่างได้ล่ะ <laughs> มีคนมาย่างได้ล่ะ มีคนหูดอกเขาจะว่าได้ปูกระเบื้องนี่เขาก็ว่ารู้แล้วเนี่ย
รู้แล้วแนมไกลๆมาเบิ่งไกลๆเบิ่งติล่ะ ปานเด็กน้อยเล่นเฮียนน้อย
เอา ก็ตั้งเนาะ
สร้างเขาเถอะ สร้างจำเป็นช่างเขาเถอะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นหาแต่เวียกแต่งาน คราวเดียวก็ค่ำ
ตักปูนมาอย่าเว้าดุ
เฮ็ดเวียกแล้วคราวเดียวค่ำ
อย่าไว้เว้าเรื่องหลายยายห่าง ตักปูนมาให้
ปูให้มันได้ก่อนเท่าหน้านั่นลูบแลดลูบแลดอยู่ จับบายจับวางจับลูบอยู่
อุ้ยเอาก้อนมาเลยเท้า
สร้างอิหยังบ่เตรียมพร้อมจักอย่าง มันต่ำในบัดนี้น้ำมันสิไหลบ่บัดนี้ มันต้องใส่ปูนหลายนี่ เออ บ่ได้ดอกเที่ยสิได้เที่ยละแผ่น
โอเคเสร็จ
เขางาน100อันนี้งาน50เอาวางจั่งใดก็วางไป พอให้มันแล้วอย่าให้แต่มันทรุดลงอีกก็พอ
มันสิสูงกลางเลยว่าทั้งกลางยังบ่ได้สุดลง
ทรุดบัดนี้สิเปลี่ยนช่างเด้อบัดนี้เด้อ ช่างนี่บ่เอาแล้วบ่จ้างแล้ว
ถ้าทักปูนมาเถ่า
จ้างแล้วช่างนี่บ่จ้าง
เอาปูนมาหน่อย
ก็ขวดเอาให้หมดว่าน้ำถังนั่น ขวดแล้วก็เทลงอะแหม เออ เริ่มมาแถวที่สองแล้วนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้สิเป็นความจริงแล้วจักสิเป็นแบบใดเด้อค่ะเด้อ
ตั้งเตะตั้งเตะ
เฮ็ดแล้วออกมาแล้วจักสิอยู่สภาพแบบใด สิแบบสูงต่ำหรือสิแบบจั่งใดก็บอกบ่ถูกคือกันเด้อค่ะ
สูงต่ำก็สร้างต่อใหญ่แต่มันหัวกับพ่อกับเขา
ว่า น้ำสิขังอยู่บ่องใด ยามฝนตกสาดมานี่น้ำคือสิมานอนอยู่ในนี่ล่ะ
<laughs>
เอาปลามาเลี้ยงได้เลยล่ะเบิ่งทรงแล้ว
แม่นติ
มารอลุ้นกันนะคะนี่แถวที่สองเหลืออีก สองแถวนะคะ เพราะว่าทั้งหมดมัน4แถว มารอลุ้นกันจะปูนสิพอบ่นี่
ไว้ที่หอนข้าง
ห่อนก็ไปห่อนเอาตัวเนาะ ผู้ใดมักห่อนก็ห่อนตัว
เนี่ย
เห็นบ่คันสร้างใหญ่บ่เฮ็ดบ่แล้ว
ทางไหน
คันเมียบ่เฮ็ดบ่แล้วซ้ำได้รื้อออกใหม่เด้ค่ะนี่ ได้รื้อออกเฮ็ดใหม่
เอ้า ก็ สิช่วยร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
อันตะกี้พ่อใหญ่เสมเฮ็ดติเป็นอ่างเลี้ยงปลาอยู่หม่องกลาง เป็นหลุมอยู่หม่องกลางนะคะตอนนี้เอาออกแกะออกเอาปูนใส่อีกค่ะ ฝีมือสร้างใหญ่เฮ็ดเองเด้นี่
เพราะงั้นก็คือบ่ไทยมึงแน่
บ่อยากโชว์ฝีมือ อยากให้ผัวโชว์
เป็นหยังยันงานหลาย
ยันบ่มีมือว่าง หามือว่างหามือสินอนเว้นบ่มี ยันคนมาติดต่อไปปูกระเบื้อง
ยามบ่ได้นอนเว้น
ไม่เห็นแล้ว ในที่สุดก็เสร็จเสร็จย้อนฝีมือเมีย สร้างอีหลีสร้างก็เถอะ
ออกจะสร้างเนาะเรียกว่าสร้าง
ลื้อออกอย่างสองเทื่อ
แล้วก็ว่าสร้าง สร้างเธอคนงาม
เมียว่างปุ๊บได้ปั๊บเรียบร้อยบึ๊บ
ขอไปตามวาสนา
เป๊ะเป๊ะ เหลืออยู่แต่ยาแนวค่ะบัดนี้ อ้าวเสร็จแล้วนะคะ เสร็จบริบูรณ์ เหลืออยู่ยาแนว <laughs> ให้กระเบื้องมันแห้งก่อนค่ะให้ปูนมันแห้งก่อน
ล้วนของคนเลย
สิไปเฮ็ดหยังมันซ้ำนั่น ปล่อยมันไปเป็นหยัง เดี๋ยวโอ๊ตมันก็ขึ้นมานอนเล่นตัวบัดนี้
บ่มี มันบ่มีใบ
<laughs>
อันลูกหมูตัดเนาะจังซี่ล่ะรู้แล้ว
โอ้ซ้ำนี่ก็รู้แล้วหม่องล้างจานกระเบื้องเก่า ลูบเบิ่งบัดนี้มันเสียนมันตำตอตำมือบ่ส้นหัวมัน
ตำ
ตำนั่นแผ่นเหล็กตัวนั้นตัวปูเฮาบ่ได้เอาออกบ่ได้รื้อออกใหม่
พอแล้วตัวนี้งามแล้ว
รื้อมาแต่แผ่น1 2 3 4นี่รื้อใหม่ นั่นแผ่นแรกปัดอยู่นั่นบ่ได้รื้อค่ะมันก็เลยสิเป็นจั่งซี้ละ ส่ำนี้ก็เอาแล้วสวยหรูแล้วนี่ เลิศหรูอลังการแล้ว เอางั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ